นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจากก้าวพลังมหาศจรรย์จากธรรมชาติแล้วจากปริมาณผู้ใช้จริงที่กล้าย,ยืนยันว่าดีจริงเห็นผลจริงทําให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและนี่เป็นสิ่งสําคัญที่ขาดไม่ได้คือคํายืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดีที่ใช้แล้วดีจริงเห็นผลจริง ตั้งแต่เม็ดแรกและไม่มีผลข้างเคียงจึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดีมีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายโดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่นกระพรี้กระเป่าไม่อ่อนเพลียหรือปรับให้หลับได้สนิทต,ตลอดคืนช่วยคลายความเครียดไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองช่วยเพิ่มสมาธิและความจำปรับระบบอูจางหัวใจปอดม,ม้ามตับไตให้สมบูรณ์แข็งแรงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายลดอาการผื่นแพ้โรคผิวหนังต่างๆปรับระบบสืบพันธุ์ปรับฮอร์โมนและให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับและขับล้างสารพิษออกจากร่างกายปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้นเพิ่มความยืดหยุนของหลอดเลือดลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งความดันหัวใจเบาหวานช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวขาวใสอมชมพูเปล,ปล่งปลั่ง ลดจุดด่างดำคือคงจะต้องพูดว่าถ้าเกิดไม่ลองมาสัมผัสก็คงจะไม่รู้หรอกครับว่ามันดีประมาณไหนครัแต่ว่าพอทานแล้ว4ปีที่รอคอยรักษามาไม่หายแต่พอม,มาเจอโกเลจินน้องดีขึ้นดีขึ้นขอแนะนําให้ทานโคลเลจินนะครับเพราะว่ามันจะบรรเทาอาการแล้วก็เห็นเห็นผลครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีจริงๆค่ะเปิ้ลกล้าการันตีได้เลยเพราะเปิ้ลทานมาเป็นปีแล้วค่ะ